ครับสวัสดีคร
ครับผมัมาจากศรีไพศาลสุรินทร์ครับผม
บ อ๋อ
วันนี้มาสัมภาษณ์เครื่องอัดฟางนะครับ
อ๋อ
ว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างการใช้งานนะครับ
อ๋อการใช้งานก็ก็ดีนะถือว่าดีนะเพราะว่า
อ๋อครับ
ตามที่เห็นมาก็ก็สู้เขาได้นะ
ครับ
ฟางก็แน่นก็ยาวแล้วแต่เราต้องการ
อ๋อครับ
นะแต่มันก็เร็วอยู่ ถ้านาแปลงใหญ่ ๆ มันก็ก็ได้ได้เยอะได้เยอะกว่าเขาอีกด้วยซ้ำ
ครับ
แต่อันนี้มันนาแปลงเล็กมันก็สมดุลมันแล้วแหละเพราะว่าดีนะ
แล้ว อ๋อครับผม ครับ แล้วความพึงพอใจเหรอครับของลุงอะ
ก็พอใจเลยเนาะมันอาจจะสวย
ครับ
เนี่ยฟางมันก็แน่นตรงดี ไม่โค้งไม่งอแน่นด้วย เนี่ยก็พอใจอยู่นะ
ครับผม ครับ
ผมพอใจอยู่
ครับผม ก็นี่บอก มามาดูครับผม
เนี่ย เนี่ยฟางด้วยมาดูฟางฟางฟาง ฟางก็ดูว่าเจ้าของไอ้เจ้าของฟางเขาก็พอใจอยู่นะตัวนี้งานเยอะเลย งานเข้าเยอะเลย เนี่ยทำไม่ทันให้เขาเนี่ย งานเพียบเลยกับเนี่ย มันก็แน่นครับ
เล่น
สวยตรง ตรงได้เหลี่ยมดี ก็ ลูกค้าก็ชอบ ลูกค้าติดต่อเยอะเลยเพิ่งเพิ่งมาอัดสองสามวันเนี่ย รับไม่ทัน โอ้ย
ยอดเลยครับ
ว่าลูกน้อง ครับยอดครับใช้ได้ครับเยี่ยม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 
ครับผมวันนี้
เยี่ยมเยี่ยม
ผมทีมงานศรีไพศาลก็ขอขอบคุณ
ครับครับ
คุณลุงนะครับผม
ครับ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 
ครับขอบคุณครับผม